รถแทรกเตอร์ Claas Elios ปี 2026 ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการและยังคงสร้างความประทับใจด้วยความสมดุลระหว่างพลังงาน ความประหยัดและความคล่องตัวด้วยการออกแบบที่เหมาะสำหรับเกษตรกร เจ้าของสวนผลไม้และผู้ทำงานภูมิทัศน์รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับงานที่ต้องใช้เครื่องจักรที่เชื่อถือได้ และสามารถเคลื่อนที่ได้ดีในพื้นที่แคบโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูรีวิว รายละเอียดทางเทคนิคและคุณสมบัติเด่นต่างๆของ Claas Elios เพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไมรถรุ่นนี้จึงเป็นตัวเลือกยอดนิยมในกลุ่มของมัน Claas Elios รุ่นปี 2026 มีให้เลือกหลายรุ่นได้แก่ Elios 210 220 230 และ 240 โดยแต่ละรุ่นได้รับการออกแบบเพื่อตอบสนองความต้องการกำลังเครื่องที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ประมาณ 75 ถึง 103 แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นเครื่องยนต์เป็นแบบ 4 สูบจาก FPT Fiat Powertrain Technology ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความประหยัดเชื้อเพลิง และการทำงานที่ราบรื่นตัวเครื่องยนต์ยังสอดคล้องกับมาตรฐานการปล่อยมลพิษล่าสุด โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นระบบหมุนเวียนไอเสียและตัวเร่งปฏิกิริยาดีเซล เพื่อช่วยลดมลพิษที่เป็นอันตราย จุดเด่นของ Claas Elios คือการออกแบบที่กระทัดรัดด้วยความกว้างโดยรวมไม่ถึง 1.5 เมตร ขึ้นอยู่กับการตั้งค่า ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับใช้งานในสวนผลไม้ สวนองุ่นโรงเรือนหรือทางเดินแคบแม้ว่าจะมีขนาดเล็กแต่ก็มีระยะใต้ท้องรถสูงและศูนย์ถ่วงต่ำทำให้มีความมั่นคงและปลอดภัยในการใช้งานบนพื้นที่ไม่เรียบ รัศมีวงเลี้ยวแคบและเพลาหน้าแข็งแรง ยังช่วยให้รถสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัว ซึ่งเป็นจุดสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องทำงานในพื้นที่จำกัด ในด้านระบบเกียร์ Elios มีตัวเลือกที่หลากหลายรุ่นพื้นฐานมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาแบบ 12x12 ส่วนรุ่นที่สูงกว่าจะมีเกียร์ 24x24 พร้อมระบบ Power Shift 4 2 Speed และยังมีระบบเปลี่ยนทิศทางโดยไม่ต้องใช้คลัตช์ซึ่งช่วยให้การทำงานร่วมกับอุปกรณ์หน้า เช่นเครื่องตักหรือการทำงานที่ต้องเปลี่ยนทิศทางบ่อยๆ เป็นเรื่องง่ายระบบเกียร์ที่ยืดหยุ่นนี้ช่วยให้ Elios สามารถรองรับงานหลากหลายตั้งแต่การไถพรวนตัดหญ้าไปจนถึงการขนส่ง สิ่งที่ผู้ใช้ให้คะแนนสูงในรีวิวคือความสะดวกสบายของห้องโดยสาร Claas Elios ห้องโดยสารมีการเก็บเสียงดีลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือนจากภายนอก ภายในมีการจัดวางแผงควบคุมอย่างเหมาะสม กระจกหน้าแบบพาโนรามาและเบาะนั่งที่ปรับได้ช่วยให้การทำงานยาวนานไม่เหนื่อยล้า การมองเห็นจากตำแหน่งคนขับดีเยี่ยมในทุกมุม เพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการทำงานสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่เล็กลงยิ่งกว่า ยังมีรุ่นแบบไม่มีห้องโดยสารซึ่งเหมาะสำหรับงานในสวนผลไม้หรือโรงเรือน ระบบไฮดรอลิกของ Elios ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งมาพร้อมกับระบบปั๊มคู่โดยแยกปั๊มสำหรับพวงมาลัยและควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ โดยมีอัตราการไหลประมาณ 59 ลิตรต่อนาที ซึ่งเพียงพอสำหรับอุปกรณ์ส่วนใหญ่ เช่นเครื่องพ่นยาเครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องตักหน้านอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งวาล์วไฮดรอลิกด้านหลังได้สูงสุดถึง 4 ช่องทำให้สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ได้หลากหลาย ระบบ PTO มีให้เลือกทั้งแบบ 540 และ 540e พร้อม PTO แบบตามความเร็วล้อในบางรุ่นแขนยกด้านหลังสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 3.2 ตัน และสามารถติดตั้งแขนยกด้านหน้าเพิ่มเติมได้ตามต้องการ คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ Claas Elios เป็นรถแทรกเตอร์อเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งฤดูกาลเกษตร จุดเด่นอีกประการของ Claas Elios ปี 2026 คือความสะดวกในการบำรุงรักษาฝากระโปรงหน้าสามารถยกขึ้นได้ง่าย ช่วยให้เข้าถึงชิ้นส่วนต่างๆ ได้สะดวกสำหรับการตรวจสอบและซ่อมบำรุงทั่วไป หม้อน้ำก็สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และติดตั้งในตำแหน่งที่ลดการอุดตันจากฝุ่นหรือเศษพืช ถังน้ำมันและถัง AdBlue ก็อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย และมีขนาดใหญ่พอให้ทำงานได้ต่อเนื่องนาน รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้เวลาทำงานได้มากขึ้น และใช้เวลาบำรุงรักษาน้อยลง ในด้านเทคโนโลยี Claas มีระบบ CLAAS Information System ที่ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับประสิทธิภาพของรถ และแจ้งเตือนหากมีความจำเป็นในการเข้ารับบริการ แม้ว่าจะไม่ได้มีระบบดิจิทัลล้ำสมัยเหมือนรุ่นใหญ่อื่นๆ แต่ Elios ก็ยังคงให้ฟังก์ชันการใช้งานที่คุ้มค่าและมีประสิทธิภาพสำหรับรถในระดับนี้ สำหรับราคาของ Claas Elios ปี 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 55,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึงประมาณ 75,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นที่มีฟีเจอร์ครบถ้วน เช่นเกียร์ขั้นสูง ห้องโดยสารแบบพรีเมียม และระบบไฮดรอลิกแบบเต็มราคานี้อาจแตกต่างไปตามประเทศตัวแทนจำหน่ายและการเลือกอุปกรณ์เสริม จากรีวิวของผู้ใช้งานในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในยุโรปและอเมริกาเหนือ พบว่า Claas Elios ยังคงเป็นที่พอใจในด้านความทนทาน ความน่าเชื่อถือและความคุ้มค่าต่อราคาผู้ใช้งานชื่นชมรูปทรงที่กระทัดรัด การประหยัดเชื้อเพลิง และการใช้งานที่ง่ายไม่ว่าจะเป็นการไถการพ่นยาการขนส่ง หรือการดูแลสวนผลไม้รถรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีในฟาร์มทุกขนาด ก่อนจะจบวิดีโอนี้ต้องบอกเลยว่า Claas Elios รุ่นปี 2026 เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการพลังในขนาดกระทัดรัด โดยไม่ต้องเสียคุณสมบัติที่จำเป็น รถคันนี้มีความคล่องตัวใช้งานง่าย และทนทานเหมาะอย่างยิ่งสำหรับฟาร์มขนาดเล็กถึงกลาง และงานเฉพาะทางต่างๆ แม้อาจไม่ใช่รถที่มีกำลังสูงสุดในตลาด แต่ก็มีสมดุลที่ลงตัวระหว่างความสามารถในการทำงานและความคุ้มค่า หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลอัปเดตรีวิวและสาระความรู้ด้านเครื่องจักรกลการเกษตรอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชม Drive Vision แหล่งรวมรีวิวและบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญสำหรับเทคโนโลยีการเกษตรล่าสุด แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ